ผ้าไหมทอยกดอกครับ เป็นผ้า ที่ ย้อมได้ดีมาก ถามว่าทำไมสังเกตไหมครับ ดูเป็นสีเหลืองเหลือบเขียว นะครับเหลืองเหลือบเขียว แปลกๆที่ ที่ตัวดอก เห็นไหมครับจะมีกึ่งกลางเป็นสีฟ้า เป็นสีฟ้าแค่ เวลาผ้าออกมาเลยกลายเป็นสีเหลือบไปเลย ครับดูสิครับดูเชิงสิครับ สวยไหมครับแต่มันไม่มีผ้าพื้นมันเป็นสี่เมตรเต็มเลย ตัดใช้ได้ได้ชุดหนึ่งครับตัดได้หนึ่งชุดเหมือนกันแต่แต่แต่เป็นท่อนบนกับท่อนล่างที่เป็นลายเดียวกันไม่ต้องไม่ไม่ไม่มีผ้าพื้น แล้วแพงไหมล่ะลุงชัยไม่แพงครับอยู่ใน ระยะอยู่ในช่วงที่ ต้องการ ลด ราคา นะครับ เป็นผ้าไหมแท้ทอมือ ไหมแท้ทั้งเส้นพุ่งเส้นยืนทอมือด้วยกี่ไม้โบราณที่ใช้กระทบมือนะครับ ใครต้องการผ้าไหมแท้ ผ้าไหมแท้ผ้าไหมสุรินทร์แท้ๆมีแหล่งมีที่มีกี่ยืนยันว่าเป็นผ้าไหมแท้ทอมือไม่ใช่ไหมสังเคราะห์ที่มีผสมหรือไหมที่ผสมตอนนี้ วงการผ้าไหมที่รู้ๆมานะครับ ที่ผมอยู่วงการนี้มาก็เกือบสิบปี ผ้าอะไรก็ไม่รู้เข้ามานะครับก็ไป บอกว่าเป็นผ้าไหมแต่ยืนยันได้ว่าผ้าไหมสุรินทร์ ผมขายผ้าไหมสุรินทร์นะครับ เป็นไหมแท้ทอมือเส้นไหมแท้ต้องเอาเส้นไหมแท้นะครับไม่ใช่เส้นไหมสังเคราะห์มาผสมหรือผสมอะไรจะฝ้ายก็ฝ้ายไปจะเส้นไหมก็ต้องเป็นไหมแท้ ไหมเกรด หนึ่งสองสามอีกอย่างหนึ่งไหมถูกเขาเรียกไหมราคาถูกหรือเกรดถูกหรือคุณภาพต่ำอีกอย่างหนึ่งแต่อันนี้เป็น กลุ่มนี้ บ้านนี้ ทอผ้าอย่างนี้ มาแต่ไหนแต่ไรแล้วฉะนั้นยืนยันได้ยืนยันตัวตนคนทอได้ยืนยันกี่ได้มีพาไปดูได้ ว่าของแท้แน่นอนจะถามว่าทำไมต้องดู คุณต้องการของแท้ราคามันก็แพงนิดหนึ่งครับกว่าจะมาเป็นผ้าไหมผืนหนึ่งต้องสะสมประสบการณ์ ไม่ต่ำกว่าสิบปีขึ้นไปถึงจะทอได้สวยๆแล้วก็ต้องค่อยๆค่อยๆปรับ เมื่อเขาปรับได้เข้าที่เข้าทางอย่างกลุ่มที่ที่ที่ผมค้าขายกับผม เขาทอได้ แต่เงื่อนไขของเขาเรียกอะไรครับของ เอ่อ ถิ่น งานบวชงานตายอะไรพวกเนี้ย มันทำให้เลื่อนการทอไปแทนที่จะเป็นเจ็ดวันสิบห้าวันเสร็จมันก็อาจจะเลื่อนออกไปอีก ไม่ใช่นึกอยากทอเหมือนโรงงานก็กดปุ่มพับก็ให้ก็เครื่องมันพร้อมอยู่แล้วนี่ครับเอาอุปกรณ์ใส่เข้าไปแล้วมันทำงานมันเองไม่ใช่ นะครับ ฝนตกก็ฝืด นะครับฝืดทอไม่ได้ทอผ้าไม่สวยอ่า เพราะว่าไหมมันรับอุณหภูมิความร้อนความเย็น ไหมมีชีวิตเป็นเส้นไหมแล้วใครอย่านึกว่ามันไม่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 ฝืดมันไม่หนืด ช่างเขารู้นะครับเขาจะทอในช่วงที่อากาศดีๆอากาศพอประมาณเขาไม่ร้อนด้วย นะครับแล้วก็ว่างจากภารกิจ ชุมชนเขาเรียกชุมชนไปนู่นนี่นั่นประชุม ธกสเรียกประชุมอะไรก็แล้วแต่เขานะครับนี่ครับเห็นไหมครับสีมันออกสีสวยทีเดียว และมีแค่ชุดเดียวนะครับคือสี่เมตรสี่เมตรโดยประมาณ ต้องการไหมแท้ ทั้งเส้นพุ่งเส้นยืนทอมือ กระทบมือติดต่อลุงชัยได้ครับหมายเลขอะไรยังไม่ได้บอกเลยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง <laughs> เจ หนึ่ง หก หก สี่ เป็นลายประจำยามดูนะครับ เห็นไหมครับลายประจำยาม นี่ครับ ลายประจำยามคือเป็นลายดอกอ่าเป็นเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดแล้วก็มีกึ่งกลาง เป็นเกสรนี่คือยกเกสรด้วย ตัดได้หนึ่งชุด ราคาเรายังไม่บอกเลย ปกติ นะครับปกติ สามพันอ่าสี่พันอ่าสองเมตรสี่พันก็ยกดอกนะครับสองเมตรสี่พัน สี่เมตร แปดพัน เอาอย่างนี้เอาง่ายๆติดต่อเข้ามามีรายมีมีรายการลดพิเศษเข้าไปดูที่รูปนะครับเข้าไปดูที่รูปภาพนี่จะเห็นว่ามีโปรจะเขียนว่าผ้าทุกผืนของผมต่อไปนี้จะมีคำเขียนว่ามีโปรลดพิเศษติดต่อเข้ามาครับไม่บอก อ่าไม่บอกติดต่อเข้ามาราคาราคาจริงๆราคาที่หน้าป้ายคือ สี่พัน บาทสองเมตร สี่พัน บาทตัดแบ่งได้ไหมสี่เมตรเนี่ยได้ครับแต่ไม่ลด สี่พัน เต็มๆพร้อมส่ง ถ้า ต้องการสี่เมตรแล้วลดเท่าไหร่ ลุงชัยติดต่อเข้ามาครับติดต่อมาทางไลน์เบอร์ภาพอยู่ที่ภาพนิ่งเรียบร้อยแล้วมีสองเบอร์ศูนย์ แปด แปดกับศูนย์ แปด หก เบอร์หนึ่งเบอร์ใดก็ได้หรือติดต่อเบอร์หนึ่งเบอร์ใดแล้วมันช้าติดต่อทางไลน์ผมอาจจะไม่ได้อยู่ในร้าน ก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งมันก็จะติดถ้าเป็นเป็นศูนย์แปดหกมันจะเป็นตัวเล็กนะครับที่ติดกระเป๋าได้ถ้ามันเป็นศูนย์แปดแปดมันจะเป็นแท็บแท็บเล็ตนะครับจะเป็นแท็บเล็ตซึ่งบางทีไปข้างนอกก็ไม่ได้เอาไปด้วยนะครับก็ลองดูนะครับคบค้า คบค้าขายกันก็ติดต่อกันเข้ามาครับรับรองไหมทุกผืนไหมแท้ทุกผืนแล้วก็อย่า เอาไปถามคนที่ไม่รู้นะครับว่าไหมแท้ไหมไหมแท้ไหมเขายังไม่เคยผ่านคนที่ผ่านจริงๆคนสุรินทร์ทุก คนสุรินทร์ ก็ไม่ใช่จะรู้เรื่องไหมซะทุกคน เหมือนกันกับทุกที่ครับต้องถามคนที่เขารู้จริงๆถามกันจริงๆนะครับว่าอะไรเป็นอะไร ถ้าคุณ ยังไม่เชื่อถือเอาภาพ ที่ได้ติดตานกยูงของกรมหม่อนไหม รู้จักคำว่าตรานกยูงไหมครับสติกเกอร์เขาจะติดให้เข้าไป search หาดู นะติดผ้าไหมติดตานกยูง นกยูงเนี่ยไม่ใช่ผมไม่อยากจะติดก็ติดนะครับไม่ใช่นะครับรับรองเลยว่าถ้าผมอยากจะติดก็ติดจะไปติดแน่ครับติดตาราง <laughs> ลองค้นหาดูนะครับตรานกยูงมีสีอะไรบ้างของของผมได้สีน้ำเงิน ของผมได้สีน้ำเงิน เป็นไหมเกรดไหนแบบไหนอย่างไรแต่ละสีจะมีคุณค่าสีทองสีเงินสีทองสีน้ำเงินไปดูสิครับตรานกยูงเป็นยังไงในนั้นบ่งบอก ทุกอย่างเอาไว้หมดนะครับสำหรับผืนนี้บอกไปแล้ว J หนึ่ง หก หก สี่ สองเมตร สี่พัน สี่เมตร แปดพัน ถ้าติดต่อเข้ามาลดพิเศษครับ ลดอย่างที่คุณคิดไม่ถึงทีเดียวอลองกันดูครับว่า มันจะสวยจริงไหม นะครับแล้วไม่มีอีกแล้วนะครับหมดแล้วหมดสี่เมตรนี้แล้วก็คือไม่มีแล้ว ไม่มีการทออย่างนี้อีกแล้วฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าไปซ้ำใครนะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับที่ได้ติดต่อติดตามลุงชัยมาโดยตลอดครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ